สามแข้งดังถอนตัวทีมชาติไทยก่อนศึกใหญ่ แอนโธนี ฮัดสัน เจอข่าวร้ายต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึก ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของแอนโธนี ฮัดสัน ต้องเจอปัญหาไม่คาดคิดก่อนลงสนามในศึกสำคัญช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อนักเตะตัวหลักของทีมจำเป็นต้องถอนตัวออกจากแคมป์ถึง สาม รายรวด เริ่มจากรายแรก สุพรรณคองสง กองหลังจาก True Bangkok United ที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้ต้องถอนตัวออกจากทีมชุดนี้ โดยฮัดสันได้เรียกชินพัฒน์ลีออกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาเสริมแทนทันที ส่วนรายที่ สอง โฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาน แนวรุกความหวังจากลำพูนวาริเออร์ส มีอาการกล้ามเนื้อฉีก ต้องถอนตัวออกจากทีมแน่นอนแล้ว หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในไทยลีกก่อนหน้านี้ และรายสุดท้ายธีรศิลป์แดงดา ศูนย์หน้าตัวเก๋าจาก True Bangkok United หลังเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาขวา ลามไปยันเข่า ต้องพักราว สามถึงสี่ สัปดาห์อย่างต่ำจากเกมลีกนัดล่าสุด ถือเป็นบททดสอบสำคัญของฮัดสันและทัพช้างศึก ที่ต้องจัดทัพใหม่ รับมือสถานการณ์ไม่คาดฝัน ก่อนลงล่าชัยใน สอง เกมสำคัญปลายปีนี้